ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการจับผึ้งกัน นู่นครับผึ้งผึ้งอยู่ตรงนู้น มีรังผึ้งอยู่นะครับ เอ่อสามรังสามรัง ไปดูกันนะครับ นี่เลยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ต่อแคกันไปเรื่อยๆนะครับการต่อแคครับ หมดเลย ต้มน้ำร้อนก่อนฝั่งต้มน้ำร้อน
เดี๋ยวนี่นะ
ครับ เปล่าเอง
ของเขาเว้นตรงนี้หมดเวลาแล้วไหม
ไม่แล้ว ไม่มัดก็หกเลยบอกต้นตัวผมมาเลยผม
เฮ้ยหัวมาเร็วเองยายมาเอง ตรงเข้าไปแบบนี้เลยนะ
ป่าไว ว่าดัก